เอาละครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Walking Dead นะฮะซึ่งในรอบนี้ก็เป็นพาร์ทที่3แล้วนะครับที่เราได้เล่นกันมาเนะ okay. เาะโอเคมาคุยกับน้องคนนี้ดีกว่าไปน้อมให้เราคุยด้วยคุยไม่ได้เหรอคุณมีความสุขดีนะโอเคครับเจ็กับครีมันทายนิดนึงพอเป็นสวิงไหมไ sure ม่สนุกมากไลยค่ะ แน่นอนต้อง <I will. S 1> ขอบคุณเขาด้วยนะแล้วหนูเล่นได้เลยไหมคะ <Sure. Happy S 1> แน่นอนยมีความสุขนะลูกนะ right, นี่ยูไทนเล่นสักครั้งได้ไหมคะเดี <Okay. S 1> ๋ยอีกสักนิดนะโอเคให้น้องแคมเล่นบ้างครับแล้วประเด็นเราต้องกดสวิงเหรอเออยังไงดี เราลังทำไรอยู่วะเนี่ยคีบันทายไม่เป็นไรอยู่ดาว่าหนูโอเคมันก็ว่าไม่น่าจะมีผิดพลาดหรอกคุณมาร์กมาร์กจะโอเคค่ะเป็นโชคดีมากกว่าเราม้งต้องหาคนที่ทำร้ายมาร์กนะคะเราแน่ใจว่าเราจะทำได้ระวังตัวด้นะคะเราจะอยู่แบบมีความสุขแน่นอนโอเคค่ะเออคิดว่าไงที่ฟาร์มนมเนี่ยลูก ก็ดูครูดีนะคะันามาอาศัยอยู่ว่าจะกลับไปที่นู่นไหมอ่ะอไม่แน่ใจนะเคลมฉันหวังว่านะเรเซฟเธอครับปันหารอกเราจะปกป้องเธอห่วมาร์กบอก สัญญากรดครับออโอเคอเคมพอแค่นี้ก่อนอแนกลงให้หนูแน้นอนไอ้หนูมาเล่นต่อโอเคดักเกเล่นต่อ,าาอครับดักมันอยากเล่นอะไรขนาดนั้นปีกับเคนนี่ต่อครับจั <c oughs> งหวะเข้าไม่ได้ <c oughs> ต้องเดินอ้อมด้วยนะ <Hey. S 1> เฮ้ยเฮลีย์ hey, มีอะไรน่าสนใจอย่างนั้นเหรอเราทำให้ชัวร์นะว่าที่เนี้มันต้องมีอะไรน่าสงสัยเราต้องตัดสินดีๆว่ามันเซฟจริงไหมใช่ฉันก็รู้ดีนะเอ่อครกำลังคิดอะไรอยู่ฉันหวัาางว่าไม่รู้สิที่นี่เหรอ ก็เหมือนจะดูดีแต่บางครั้งคิดไปคิดมากก็แปลกปลอาหารใช่ไหมใช่เราก็ยังไม่พูดถึงเรื่องอาหารเลยเนาะเบอร์มี่อย่างเธอโอเคไหมครับเราก็ไม่ง่ายเลยนะร้งคิดว่าทุกอย่างเนาะมันต้องชีวิตของเธอแล้ดูสนุกดีนะบางครั้งแล้วผ่านมาแล้วเคนนี่อะไรขึ้นอีกอะ ไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับเรื่องเก่าๆลิลี่เหรอลิลี่ไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไรแคจจ้ากันแน่อาจจะต้องการอาหารหรือว่าเธอหิวกันแน่เออแน่นอนลิลี่อาจจะสังเกตแบบต้องเคลียร์พื้นที่นี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เราต้องดูรอบๆนะไม่ต้องรอหรอกไอกแคม์โจนนั่นน่ะอาจจะอยู่ไม่ไกลก็ได้จากความเชื่อมโยงความสัมพันธ์แล้วไม่ว่าอะไรก็ตามถูกต้องครับเราจะหามัน,อมนโอเคอ่านสักทีตรงนี้อุ้ยทำไมต้อชนเราด้วยละ่ะไมเปไรครับรู้ว่าเปิดนั้นยังนี่คืออะไรนะเราดูแล้วตรงเนี้ยดูหมดแล้วว่ารอบที่แล้ว กดดูใหม่ครอบไม่เสียหายมันรอยอะไรกันแน่บอร์ดว้าวเป็นบอร์ดไม้เอามาทำรัว้วเอามาซ่อมใหม่นะฮะปึ๊บๆโตมันเลื่อยนี่หว่า <c oughs> เอาาทำอะไรกันแน่นี่อาี่ยอ๋าเลยอยู่ๆก็พูดใส่ได้จะเป็นบ้าแล้วครับ รู้ว่าไฟฟ้าตั้ง4,000โวลต์แต่แล้วว่ามาร์กอาจจะคิดว่าชอบอันนี้ก็ได้นะโชคดีที่เจอมันอะไรเป็นำนองนี้นะฮะเจเนเรเตอร์เครื่องปล่อยไฟตัวนี้โอเคออกแบบนี้ได้เลยครับยังไม่หมดฮนะมีอะไรอ่ะปักไฟอืม เอาเป็นสัญญาณเตือนเวลาคนใกล้มันจะก็สแดสดงสถานะนะครับโอเคอังเก็บแกส๊สเก็บน้ำมันเติมเชื้อเพลิงนะฮะตรงนี้น่าจะหมดแล้วแหละออข้างนอกก่อนโอ้เดินช้าจริงดรเสียงเปิดประตูนี่มันอะไรกันโอเคข้างหน้านะฮะเคืออรไรฟางหรืออาหารของน้อง มาครับน้อนวูวาน้อนวูเดินขึ้นมาตรงนี้โอ้โหต้องเปิดประเด็นไหมนะตรงนี้เจ้าเด็กมันต้องมีอะไรโอ้ยแค่ลิลลี่คนเดียวฮะลิพระเจ้าข้าเราได้เลยเนี่ยมาร์กจะโอเคไหมหวงว่าน่าจะโอเคแหละไม่เลวนะเราไม่ได้สบายเลยนะมันดูเพี้ยนไปหมดเราว่าที่นี่มันก็ อ่เออเกี่ยวพ่อเธอแล้วกันเออคุยเกี่ยวเรื่องส่วนตัวได้ไหมโอเคเป็น <Okay. S 1> okay. เรื่องพ่อเลยเหรอจะขอแต่งงานวะเนี่ยล้วก็ <laughs> น,นี่ก็สามเดือนนะที่เรายังอยู่ด้วยกันมันดูโง่ไปหมดเลยนอนมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแล้วแหละฉันก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันเออ so สึกว่าเขาโง่ไหมโอ้ฉันในนั้นบาเวลาก็เป็นอย่างนั้นแหละฉันก็รู้ดีเขาไม่ใช่คนเลวนะแต่เขาแบบความเจ็บปวดเล็กน้อยเขารับมามากพอแล้วความคิดอย่างนั้นทุกอย่างถูไหมเรื่องเลวร้ายเรื่องความเกลียดชังเขาต้องปกป้องตัวเขาเอง ขาอาจจะจากโลกนี้ไปเลยก็ได้นะหรืออาจจะต้องการอะไรบางอย่างเพราะว่าเขาก็ยังคงต้องแคร์แครบางคนเขาต้องอยู่กับฉันเขาเป็นพ่อฉันและฉันก็รักเขาโอ้ก็จริงนะครับโอ้คนเป็นลูกเออเรื่องเคนนี่ไปที่นั่นแล้วก็เห็นว่าที่นั่นนะนะ เป็นชีวิตของเรื่องครอบครัว่าจจะดูโง่แกถามฉันรีฉันรู้นะว่าเคนนี่เป็นเพื่อนของนายนะแต่เขาก็ไม่ใช่คนที่เป็นหัวนากรุ๊ปนะครับแต่เขาก็เป็นผู้นำที่ดีไหมเฮอยนี่เชื่อว่ายังเชื่อว่าเราต้องการเขาอยู่ใช่เหรอดีเหรอเราอาจจะตายก็ได้นะ ไม่ก็จะพอจะไม่มีอาหารมันมันไม่ดีอ่ะเฮ้ย <Hey. S 1> hey. เออค <It 's S 2> อต้อนรับการเบ็นไปอะไรของนายฮะ <c oughs> คุณพ่อ <c oughs> จะอยู่ <c oughs> นี่กับมา้า <c oughs> เราต้องดูให้แน่ใจก่อนว่าธนูเขาทำอะไรเขาแรงไหมนะฮะเหมือนว่าบาดเจ็บเนาะว่าบาดแผลมันรุนแรงหรือเปล่านะครับ ว้าวยอดกจัดการนี้จะถามอีกนานไหมฮะ้อต้องอาหารเย็นนะอาเขาจะอยู่กินที่นีไหมถ้าที่เขาไม่ปลอดภัยเราอาจจะต้องเช็คก่อนนะ เด็กและพวกเราต้องรับความปลอดภัยโอเคครับคุณพ่อคุณพ่อพูดอะไรอ่ะหมดยังผมไปเช็กก่อนนะครับโอเคประโยคเดิมๆครับเราต้องทำให้แน่ใจนะครับว่าเราจะปลอดภัยเนาะเดินลงมาปึ๊บมาข้างนอกนะครับตรงนี้เราสำรวจแล้วเอ้ยในฟาร์ม มันมาปาผ้าโพดเยี่ยมไปเลยนะฮะพูดแล้วหิววะผู้ชมกินนะป๊อบคอนหิวป๊อปคอนเดี๋ยวผู้ชมว่ามันเกี่ยวไหมไอ้ฟักเปิดฟาร์มถ้าจะห้องไม่พอนีเนี่ยสำหรับเราทุกคนเดาว่าฉันอาจจะอยู่ที่นี่ แน่นจริงๆเลยครับน้องลีเรายอโนาโดนะฮะดมลีมดมลีมดมว้าวพอที่มันจะกันธนูได้ไหมเนี่ยน่าจะเว้ยแก้ปัญหาได้นะฮะหมดแล้วครับผมชอบตรงที่ว่าผมสำรวจหมดอะใช่ไหมครัไม,ไม่ต้องเดินเยอะใช่ไหมครับใช่คุยกับใครวะเสียงล้วนแปลกๆเนาะเสียงแบบ คนแบบคนบิดตัวแล้วลองแก่แก่แกอย่เงี้ยดูแล้วนะครับโอเคเปิดรัวเปิดเน็ดไดครับได้คันเฟลลสเป็นไงบ้างอลีเออขอโทษจริงๆนะเรื่องนั้นน่ะที่ทำเกือบตายน่ะรู้สึกว่ามันก็อันตรายจริงๆเวนเราก็เห็นอยู่นะบัดดี้นะไม่มีใครอยากเริ่มให้มันเกิดเรื่องหรอก ไม่ละ่ะเราอยู่แค่สองคนนะ่ะแค่จริงที่เขาพูดนะอะไรกันแน่เราไม่รู้เราไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราต้องปกป้องใช่ถูกต้องครับทุกคนก็มีแต่ความหิวโ,โหยเริ่มหาารามได้ยังํำรวจเออก็ดีนะลองกันหน่อยก็ได้ไป ผมไปครับเราจะอยู่นี่กันแหละจำไว้นะฮะอย่าเพิ่งฆ่าใครบูมบาอบอุ้ยเป็นลากแล้วอะไปไหนคะเ,เดี๋ยวกลับมานะลูกรอสักครู่นี่นะคะครับเ,เราลิกก็เหมือนพ่อลูกกันจริงๆอนะเนาะให้น้องมองเราอย่างเงี้ย โหลดแล้วครับโหลดผีไม่ใช่โอ้โหนอกชายหายไป<ะ>หมั้ยอืม <c oughs> คือไม่เห็นเลยรู้นะรอบที่นี้นต้องตาดูต้องจับตาดูนะฮะจับตาแค้นกระป๋องกระป๋องที่ทำรายการคนผีปะ่ะนั่นมันพี่ป๋องเฮ้ยตรงนี้ Oh, ได้หามันเจอได้ไงเนี่ยอีกสองนิ้วท่าของหอ,อปะเนี่ยหอชิฟฟอร์ดอันเกอร์จากเดสตันดิงครับนอกเรื่องอีกแล้วโยกปืนขึ้นอ๋อเราไม่ได้โยกเองเนี่ว่ะผมว่ามันต้องเป็นแฉกจะแฉบกับดักแน่ๆเช็คอัพหรือแชมป์โอเคเนี่ย ไม่ปลอดภัยคุณผู้ชมบ้างไหมใช่ครับเห็นใครบ้างไหมเออคอยคุ้มกันตรงนี้ฉันคุ้มกันเองดูหลังนะนีฉันจะเช็คในเต็นเนี่ยมันไม่ปลอดภัยอ่ะเชื่อไหม ผมไม่ใช่เกอร์วิ่งมายัางไงก็คนชัวร์ไม่มีใครเพราะในใจไม่มีใครเกี่ยวมเนี่ยเกี่ยครับเป็นแคมป์เล็กๆนะเนี่ยมันไม่ได้ใช้งานหรือเปล่าผมคิดว่างั้นครับต,ต้องดูี่รอบๆนะฮะดูรอบๆเผื่อ,อ,อ,อจะมีคนแปลกหน้า กล่องอะไรครับนี่จับมันขึ้นไม่มีอะไรกล่องนะครับ nothing empty ว่างเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวด้วยต,ต้องทำหน้าอย่างนั้นหน้าชื่อไหมตอนนี้หน้ารีไม่น่าไว้ใจมากกว่าที่จะมอบอย่างร้อนอยู่เลยนะมันน่าสงสัย ไม่มีคนอยู่ข้างในเหรอเป็นเซกขนาดนอนสองคนอาจจะมีเด็กนอนด้วยก็ได้อ้อแล้วไม่รถรเช้าวันนี้ได้งไงเนี่ยมันเอามาขนของนะเนี่ยเซฟรถโอ้โหว,ว่ามันต้องทำว่าสิ่งอื่นใดเซฟรถสปอกนะครับคือกล่องอะไรกันแน่ หยิบมาลูกะตาสมนีอะไรนีนกล่องของเซฟลอตนี่ยกล่องอะไรกันครับนี่เราต้องดูนะมันดูว่างเปล่าหมดเลยอะในกระป๋องเปล่า,า <c oughs> อีกครั้งครับเอะเอะเอะโอ้ย ชมนี่มันฟาร์มเราด้วยมาเฮ้ยจากฟาร์ม,ม,รมเราเฮ้ยเราดินนะให้เส้นทางไหมเส้นทางนั้นโอโ้โหเจออะไรเหรอกล้องวิดีโอทำให้ฉันดูได้ไหม มันพังแล้วอ่ะ oh, <beautiful. S 1> เวรเลยเราต้องหาอะไรที่มันใช้การได้ก่อนนะ well. นเ้เ่็นปืน <are> นายเป็นนักลา่าปะรีมได้กำหนดไปอย่างนั้นล <Really? S 1> ิลี่เหรอคิดว่าเราจะวิ่งกลับไป yeah, ได้ไหมเออแน่นอนสิเออก็เป็นเทนนิ่งที่ดีนะฮอุ่มว่ากล้องไม่พังเชื่อไหม มันต้องซ่อมได้ตามบทอ่ะเพราะว่าเราดูไม่ไว้ใจไอ้ตาน,นั่นแล้วที่มากับเราแค่น้ำแค่น้ำนี่หมดแล้วฮะเอ้ยข้างล่างเดี๋ยวมีเศษกระป๋องมันไม่จําเป็นเลยนะั่นนี่เนี่ยตรงนี้ฮะแ็กนิดนึง,ว,งว่างเปล่ามีใครบางคนกินมันเข้าไปแล้ว เป็นพวกกล่องนมเอ้ยเดี๋ยวเด้แอเอแก๊สไม่มีอยู่ในนั้นละค้นหาหมดยังว่าหมดแล้วนะเต็นต้องกลับไปเต็นอีกรอบหนึ่งแน่เลยเหมือนมีเด็กอยู่ด้วยฮะ

สายเพื่อนเลือดครับเจ้าเกิดการสังหารเด็กโอนโกลกวะเนี่ยเฮ้ยเลว่าแล้วไงจะบอกคียันทายไม่ใช่เหรอวะว่าตอนนี้ยังไม่มีหมดนกลับไปเพิ่งยิงนะเอามีอ่ แตทำอะไรเร็วๆมันไม่ใช่ปัญหาของฉันแล้วฉันรู้จะทำอะไรกันรู้ดีรู้จริงหรอกถามดเลยครับถามพวกเราก่อนนะอยู่นเดียวหรือเปล่าทำไมทำอะไรเกิดขึ้นอะไรไม่คำถามไม่ตอบโอ้ยแล้วปกป้องตัวเองอยู่ที่นี่แต่มันไม่เซฟแล้วดูสิ They didn't oh, treat her nice, not at all, they took her away into the woods, wouldn't tell me where, and I begged them every way I could think, I <laughs> so I killed them, and I'm staying here till she comes back to me, one way, way or another. ก็ไม่มีทางเลือกอื่นต้องกลับไปข้าเคยได้ยินฉันเคพูดวนะคำถามดีๆนนะทว่าไงฉันได้เหรอโงหน้าหน้ามันฉันนะยอดไปเลยแล้แก่แกนคือมอนสเตอร์ไม่ชูดครับ The little girl I'm like, you stole her from her. So what if I did? You stole her from me. oh I know What the hell are you talking about? Like, right? You know what? I changed my mind. I'm putting this arrow right through, arrow right through your bowels. Right. Yeah, right through. String him up on that tree. Then I'ma head down to the, Look, my, the and shoot every goddamn person I see. Look, there's two of us and one of us. No matter what happens, one of us is gonna kill you. มันไม่ได้ฆ่าคุณนะแต่ฆ่าฉันนก็ได้นะจะชิบหาฉันที่ฉันรู้สึกหลอนไมหมดมีคนตายไปทุ่ว่คนห่ากันโอนอบทนี่คือต้องตายป่ะยังไงก็ตายเป็นจริงจริงเออ Yes. Well, you're welcome I guess It's a clean shot though Right through the forehead That's good shooting right there Still, what a waste So, that's it We are going back? If they ain't here, I don't know where they are And it ain't a good idea to through the woods looking for them จะ <So> yeah, ไม้ไม้คนจะกลับไปอะนะเหมือนนะ่เหมือนแนม่คีบันทายผมไม่รู้ใช่ป่ะนะแต่ผมเห็นบวกอะกแล้วก็เนี่ยรูปอะปสุดท้านต้องตายใช่ไหมเนี่ยไรก็ก้าวช่วยเวน้ำยาง <king> man that was a hell of a ride huh jesus danny what? Me. you ain't getting soft on them are you not after what they did your We're back. We're back. <king> to your friend i've been feeling it myself what you been feeling it back that's my nail handle it mama เ t ็นแทร์รี่นะอะมีแทคิดถึงเขาทุกวันเลยคุณแล้วไงต้องการไายใจเย็นๆนะราชินีไปต้องมาทะกันนะอะไรขึ้นเหรอครับไม่รู้สิโอ้มึทะเลาะกันไม่รู้เรื่องอะไรของเขา

อันนีพร้อมอยู awesome. ่เสมอนะข่อใจเพื่อนนายนะครับจ้าน่ะและเด็กด้วยหัวเขาเลือกจะเซฟกันและกันได้ป่วะะอ๋อใชเกาเลยกองฟาง เอาละคุ้ชมฮะเจอกันไหนเจอกันไหนเลยไว้เจอกันใหม่พาร์ทหน้าเจกันครับรอบนี้นะ่ห่างกับผมฮะเดี๋ยวตกวดี